จะสรรเสริญพระองค์พระเจ้า จะไม่หยุดที่สรรเสริญพระเจ้า ไม่ว่าเราจะเจอกับปัญหาอะไรในเวลานี้ คำสรรเสริญจะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราได้ฮาเลลูยา คำสรรเสริญจะปลดล็อกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ โอ้พระเจ้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ให้เราจ้องมองที่พระองค์ ให้เรามองดูที่พระองค์ฮาเลลูยา เรียกพระนามบนเขาสูงใหญ่เรียกนามทุกที่ที่ไป เรียกพระนามในความมืดและศัตรูที่ข้าเผชิญ พระเจ้าของครอบครัวข้า ร้องเรียกนามบริสุทธิ์ เยซู เรียกพระนามบนเขาสูงใหญ่เรียกนามทุกที่ที่ไป เรียกพระนามในความมืดและศัตรูที่ข้าเผชิญ พระเจ้าของครอบครัวข้า ร้องเรียกนามบริสุทธิ์ เยซู ร้องเรียกหาพระองค์ เรียกพระนามบนเขาสูงใหญ่เรียกนามทุกที่ที่ไป เรียกพระนามในความมืดและศัตรูที่ข้าเผชิญ พระเจ้าของครอบครัวข้าร้องเรียกนามบริสุทธิ์เยซู ฮาเลลูยา เรียกพระนามบนเขาสูงใหญ่ เรียกพระนามพระองค์ในความมืดและศัตรูที่ข้าเผชิญ พระเจ้าของครอบครัวข้า ร้องเรียกหาพระองค์ฮาเลลูยาเยซู พระนามทรงฤทธาพระนามทรงเยียวยา ทรงเป็นชีวา ป้อมปราการพังลง ฉายส่องความมืดมน ลุกโชนดังไฟ โอ้ พระนามทรงฤทธาพระนามทรงเยียวยา ทรงเป็ นชีวา ป้อมปราการพังลง ฉายส่องความมืดมน ลุกโชนดังไฟ พระนามพระองค์พระนามทรงฤทธาพระนามทรงเยียวยา ทรงเป็นชีวา ป้อมปราการพังลงฉายส่องความมืดมน ลุกโชนดังไฟ เรียกพระนามบนเขาสูงใหญ่ เรียกนามทุกที่ที่ไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้า เยซู เสียงสรรเสริญจะไม่หยุดไปจากปากของเราพระเจ้าฮาเลลูยา เรียกพระนามบนเขาสูงใหญ่ เรียกพระนามในความมืดแหล พระเจ้าของข้า ร้องเรียกนามบริสุทธิ์ พระเยซู เยซู เรียกพระนามบนเขาสูงใหญ่ เรียกพระนามพระองค์ เรียกพระนามพระองค์ร้องเรียกนามบริสุทธิ์เยซู เรียกพระนามพระองค์เรียกพระนามบนเขาสูงใหญ่ เรียกพระนามในความศัตรูที่ข้าเผชิญ พระเจ้าของครอบครัวข้า ร้องเรียกนามบริสุทธิ์ เยซู พระนามทรงฤทธา ใช่พระเจ้าทรงเป็นชีวา ป้อมปราการพังลงฉายส่องความมืดมน ลุกโชนดังไฟ พระนามพระองค์พระนามทรงฤทธา ทรงเป็นชีวา ป้อมปราการพังลง ฉายส่องความมืดมน ลุกโชนดังไฟ นามผู้ทรงยิ่งใหญ่พระเจ้า โอ้ ข้านมัสการพระองค์พระองค์ อยากจะร้องเรียกเพียงพระนามพระเยซู โปรดครองทุกความคิดและทุกดวงใจ เพราะสันติสุขนั้นล้นเมื่อพระองค์สถิต เรียกนามเยซู เรียกนามเยซู พระเยซูพระเจ้าเรียกนามเยซู พระเยซูพระองค์พระบุตรพระเจ้า ร้องเรียกนามพระองค์ เราร้องเรียกนามพระองค์ พระเยซู พระเจ้า พระเยซูพระเยซูพระเยซู พระเยซูพระเยซูพระเยซู ร้องเรียกพระนามพระองค์พระเจ้า ร้องเรียกพระนามพระองค์ พระเยซู เราต้องการพระองค์ พระเยซู สักครู่นะครับพี่น้อง ให้เราฟังเสียงของพระองค์ ให้เราจดจ่อที่พระองค์